สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาเจอกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตพูดในเรื่องของการทำวิจัยนะครับ หรือแม้แต่การ search ค้นหา เดี๋ยวนี้การใช้ AI ก็มีหลากหลายค่ายนะครับ อย่างที่เราทราบดี แล้วก็มีหลากหลายตัวช่วยค่อนข้างมาก เดี๋ยวนี้การ search หาถ้าเราจะใช้การ search หาหรือหาข้อมูลผ่าน AI เนี่ย ก็มีคนนิยมค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini หรือแม้แต่ Copilot นะครับ นั่นหมายความว่า บางครั้งในการค้นหาของ AI เนี่ย สิ่งที่มันเกิดปัญหามากที่สุดก็คือ เราไม่รู้ว่าที่มาของ AI เนี่ยคิดเองหรือเปล่า หรือเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับ ก็เลยมีที่มาที่ไปในวันนี้นะครับ ที่เราอาจจะ หาข้อมูลนะครับ โดยที่มีตัวอ้างอิง โดยใช้ AI เข้ามา ในการค้นหานะครับ มีตัวช่วยตัวหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาการ หรือแม้แต่เป็นเรื่องการค้นหาข้อมูลที่มันมีความชัดเจน และง่ายที่สุดเนี่ยก็คงไม่พ้น AI ตัวนี้ไปได้นะครับ AI ตัวนี้คือ AI Perplexity นะครับที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับว่า ไม่ว่าท่านจะไปใช้ในการหาข้อมูลก็ดีนะครับ ใช้ในงานวิจัยก็ดี หรือใช้ในการค้นหาก็ดีที่มันมีการอ้างอิงข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ และรวดเร็วกว่าเนี่ยเขาใช้วิธีแบบไหนนะครับ หรือมีวิธีการยังไงที่จะทำให้ AI ตัวนี้ ใช้งานง่ายขึ้น แล้วสามารถใช้เทคนิคอื่นๆได้ เดี๋ยวมาตามเรียนรู้นะครับว่าเราใช้ AI Perplexity ยังไงให้ตอบโจทย์กับเรามากที่สุดติดตามกันนะครับ ครับก็ จากที่เราได้เกริ่นไปนะครับว่าการใช้ AI ทุกวันนี้นะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นการใช้ AI ที่เรียกว่า Perplexity นะครับ เรามาดูว่าข้อดีอย่างไรแล้วมันใช้ง่ายมากน้อยแค่ไหนนะขั้นแรกก็ไปที่ Safari หรือท่านจะโหลดแอป Perplexity ก็ได้นะครับ ไปที่ Safari นะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าท่าน หา ตัวแอปไม่เจอนะครับ ก็ไปที่ Google ก่อนนะครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ Perplexity นะครับ ก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แรกนะครับ จะเขียนว่า Perplexity AI นะครับ หลายๆเว็บไซต์หรือแม้แต่ หลายๆช่องก็เคยรีวิวการใช้ Perplexity แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเราเจาะลึกว่าการใช้ Perplexity ที่เขาเปลี่ยนใหม่ที่เรียกว่า Pro Search นะครับ มันมี ความชัดเจนยังไง มันดีกว่ายังไงนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีแอปใหม่ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ จะเขียนว่า Pro Search Perplexity Pro Search นะครับ Pro Search นะครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มีพลังในการค้นหา แล้วก็ต้องบอกว่าใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ตัวลิงก์ก่อนนะครับ เปิดลิงก์เข้าไปเลยนะครับ ก็จะเห็นหน้าว่างเปล่าอย่างนี้นะครับ ผมล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าในกรณีที่ท่านใช้งานครั้งแรก ก็จะเป็นหน้าเปล่าๆให้ล็อกอินผ่านอีเมล Gmail อะไรก็ได้นะครับ จะลักษณะคล้ายๆกับ ChatGPT แม้แต่ Gemini หรือ Copilot ซึ่งเป็นหน้าที่ถามตอบ ข้อดีนะครับของการใช้ตัว Perplexity อย่างที่เรากำหนดอย่างที่เราได้เกริ่นมานะครับว่ามันมีการอ้างอิง แต่ว่านะครับถ้าท่านอยากจะเจาะลึกหรือแม้แต่ จะหาเนื้อหาที่มันมีความชัดเจนไปนะครับ จะมีเมนูหนึ่งจะเขียนอยู่ด้านล่างเขียนว่าโฟกัสนะครับทีเนี้ย มันก็จะมีเมนูย่อยออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ search ค้นหาโดยทั่วไปนะครับ จะใช้ในเรื่องการศึกษา ใช้เรื่องการศึกษาเขียนวิดีโอหรือโซเชียลต่างๆ ก็มีเลือกเฉพาะ ได้เลยนะครับ เพราะถ้าเกิดเราใช้ตัวอื่นเนี่ยเราก็ต้องสั่งคำสั่งก่อนว่าอยากให้เขาถนัดเชี่ยวชาญด้านไหนเนี่ยอันนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลย สมมติผมจะเลือก เป็น Academic นะครับ เราสามารถเลือก Academic ได้เลยนะครับ เราจะมาลองทดสอบดูว่า ตัวนี้ หรือที่เรียกว่า Perplexity เนี่ยมันมีความสามารถในการทำวิจัยหรือแม้แต่การสรรหาที่มีการอ้างอิงได้จริงหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตที่จะยกเนื้อหาง่ายๆนะครับ การ วางแผน ทาง ด้าน การเงินนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตัว Perplexity เนี่ยเวลาเราใช้ความเร็วเป็นยังไง มีซอสในการค้นหามากน้อยขนาดไหน ข้อดี ในการใช้ Perplexity ในด้าน เขาเรียกว่า Academic นะครับ มันมีความชัดเจนมากน้อยขนาดไหน นะครับ เราพิมพ์หัวข้อสั้นๆนะครับ ตัว Perplexity เนี่ยก็ไปค้นหาให้เรานะครับไปค้นหาให้เรา มันก็จะมีเนื้อหามานะครับ ให้เราเห็น ด้วยความเร็วก่อนนะครับ ในการค้นหาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างจะรวดเร็ว มีการค้นหาค่อนข้างชัดเจนนะครับ เรา อาจจะได้ข้อมูลมาในระดับหนึ่งนะครับ ข้อดีอันหนึ่งนะครับของ Perplexity เนี่ย ในกรณีที่เราอยากจะใช้ตัว AI ตัวอื่นนะครับ ซึ่งถ้าเราไปใช้ AI ตัวอื่นอย่างเช่นใช้ ChatGPT ก็ใช้แต่ ChatGPT ถูกไหมครับ ถ้าใช้ของ Gemini ก็ต้องใช้ค่าของ Gemini อย่างเดียว ถ้าจะใช้ของ Copilot ก็ต้องใช้ของ Microsoft อย่างเดียว แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ท่านใช้ Perplexity นะครับ ก็จะมีเขียนคำว่า Rewrite ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือ คือ เขาเรียกว่าเราสามารถใช้ AI ตัวอื่นได้นะครับ อย่างที่ดังๆอยู่ตอนนี้ก็คือ Claude นะครับ Claude เนี่ยเป็น AI ตัวหนึ่ง ที่เขานิยามว่าในการเข้าใจภาษาไทยได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถค้นหา ในการ ใช้ภาษาไทยได้ใกล้เคียงกับโมเดลมากที่สุดนะครับ หรือจะเป็น ตัว Sora นะครับที่เป็น AI ตัวหนึ่งที่กำลัง ออกเบมานะครับ หรือแม้แต่ Chat GPT 4o นะครับก็สามารถใช้ในตัว Perplexity ได้นะครับ หรือแม้แต่ การตอนนี้นะครับ Facebook ก็ออกตัวเขาเรียกว่าตัว AI ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ที่เราใช้นะครับเขาเรียกว่า Llama ล่าสุดก็จะเป็น Llama Head นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของ Facebook นะครับที่ใช้ AI ฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีหลายตัวเลือกให้เรานะครับ สมมติว่าผมอยากจะใช้ ChatGPT ลองหาข้อมูล ให้ผ่านโดย Perplexity นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีข้อมูลเป็นยังไงต่างกับเมื่อกี้หรือเปล่านะครับลองมาดู อันนี้คือเราให้มันไปค้นหางานวิจัยนะครับ ก็มันอาจจะ มีข้อมูลนะครับที่แตกต่างออกไป เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนนะครับมาเปลี่ยนให้เป็นแบบโปรแบบปกติก่อนนะครับแบบปกติ อย่างเช่น เมื่อกี้เนี่ยนะครับการเงินนะครับ ลงทุน อะไรดีนะครับ เดี๋ยวลองให้เขาถาม ครับ search ถามให้ ครับปึ๊บ อันนี้มันจะเห็นชัดเจนต่างจาก academic เมื่อกี้นะครับ academic เมื่อกี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกที่มาที่ไปเท่าไหร่นะครับ แต่เนี้ยจะบอกเลยนะครับว่าข้อมูล ที่เขาไปค้นหาเนี่ยเขาค้นหาจากซอสอะไรบ้างนะครับ อย่าง Finnomena นะครับ อย่างกสิกรนะครับ แล้วก็ไปหากรุงไทยแล้วก็ไปหาอีกนะครับไปหาข้อมูลอีกนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่า อ้างอิงนะครับอย่างเนี้ยเขาก็จะบอกเลยว่า จากข้อมูลข้างบนเนี้ยได้มาจากตรงไหนนะครับ แล้วก็มี ข้อมูล ที่เราต้องการ อะไรบ้างนะครับนั่นคือเรื่องความสนใจแรกนะครับ เราเปลี่ยนให้ไปใช้ตัวอื่นได้แต่ผมขออนุญาตที่จะไปใช้ของ Facebook นะครับที่เรียกว่า Llama นะครับ ดูซิว่า มันมีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ หรือมันมีใช้ AI อะไรได้บ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าลงทุนครั้งเดียวกับ Perplexity เราสามารถใช้ AI ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ มีการอ้างอิงข้อมูลค่อนข้างที่ชัดเจน นั่นหมายความว่าท่านก็สามารถที่จะเลือกใช้ AI ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่ท่านรู้สึกว่าให้คำตอบที่ดีกว่านะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลที่ดีกว่า มีการอ้างอิงที่ถูกต้องนะครับอันนี้มันก็จะมีการอ้างอิงมาให้เลยนะครับ เราก็บอกว่าการลงทุนในปี 2024 นะครับ อันนี้คือของมาของ Facebook นะครับ ก็จะมี การลงทุนในเรื่องธุรกิจเรื่องความสวยความงามอะไรก็แต่นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ AI เข้าไปหานะครับ ใครใช้งานวิจัยก็ต้องบอกเลยว่านะครับว่าตัว Perplexity ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับในการค้นหาค่อนข้างง่ายมันจะมีอ้างอิงมานะครับ ให้เราเห็นเลยว่ามาจาก ตัว AI ตัวไหนนะครับจะเห็นเลยว่านำข้อมูลมาจากตรงไหนบ้างนะครับ นะครับ นั่นก็หมายความว่าเราใช้ AI ในปัจจุบันเนี่ย นอกจาก อย่างนี้นะครับ มันจะมีบอกนะครับว่า ข้อมูลถ้าเป็นรูปภาพมาจากไหนนะครับ ถ้ามีวิดีโอไหมที่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนี้นะครับทำให้เราเนี่ยถ้าสนใจในเรื่องการลงทุนเรื่องการเงินหรือในการถามเนี่ยนอกจากเราไม่ต้องไปกระเสิร์ชหานะครับ มันก็จะมีข้อมูลอ้างอิงอยู่ด้าน ขวามือนะครับมีธีมกันเป็นรูปแบบวิดีโอให้เห็นด้วยว่าเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะครับ แบบไหนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เลือกข้อมูลได้นะครับเลือกข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับของ Perplexity คือในกรณีที่ เราไม่รู้จะถามอะไรต่อ ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าจะ อยากรู้อะไรเพิ่มนะครับ มันก็จะมี ข้อคำถามนะครับที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้งานได้เพิ่มเติมได้นะบางทีเราไม่รู้จะถามอะไร ไม่รู้จะพิมพ์ตอบ เรื่องอะไรดีก็ลองดู suggest หรือ relate นะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับอย่างนี้นะครับก็ เราสามารถอ่านต่อข้อมูลต่อได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้ตัว Perplexity ในการหาข้อมูลได้นะครับ เราไม่ชอบ AI ตัวนี้ตอบนะครับ เราก็ไปใช้ AI ตัวอื่นลองหาคำตอบให้เราได้นะครับ นี่ก็คือข้อดีของ Perplexity นะครับ ส่วนราคานะครับ ส่วนราคาสมมติว่าถ้าในกรณีที่เราจะใช้เต็ม steam เต็มสูบของ Perplexity นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคานะครับ ก็ เราจะได้เห็นราคาของนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ว่าถ้าท่านจะใช้แบบโปรเต็มสูบนะครับ หรือแม้แต่จะเต็ม เรียกว่า AI ต่างๆเนี่ยนะครับ ราคาสมาชิกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 20 เหรียญต่อเดือนนะครับ ท่านสามารถใช้ฟีเจอร์ได้จำกัดในการค้นหานะครับก็เรียกว่า Pro Search นะครับหรือ Quick นะครับ สามารถใช้ Pro Search ได้ 600 ครั้งต่อวันนะครับ เลือก ใช้โมเดล AI ได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็น ChatGPT-4 นะครับ มี Claude มี Sora นะครับ Llama นะครับ อัปโหลดแล้ววิเคราะห์ไฟล์ได้อย่างไม่จำกัดนะครับ สร้างภาพด้วย AI นะครับได้ 50 ภาพต่อวันนะครับก็คือตัวนี้นะครับ Generate AI นะครับ เราสามารถที่จะใช้ ตัวเขาเรียกว่า AI ในการสร้างได้นะครับ เลือกได้นะครับ เราก็จะ generate ข้อมูลให้ตรงแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เนื่องจากว่ามัน ใช้ AI ในการสร้าง ผลงานในการสร้าง AI ก็ ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยน ตัว AI ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ รับเครดิตเงินคืนนะครับและก็คือมีเครดิตถ้า รับเครดิตเงินคืน API ได้มูลค่า5เหรียญต่อเดือนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ เป็นรายปีก็ได้นะครับ ก็คือ 200 เหรียญต่อปีนะครับ ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้หมดนะครับ ก็ ฝากเรียนรู้นะครับ ลองใช้ตัว Perplexity ดูนะครับเผื่อท่านจะชอบแล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ หลังจากที่ท่านได้ดูแล้วนะครับว่า Perplexity ทำอะไรได้บ้างนะครับ แตกต่าง หรือสามารถนำไปใช้ในด้านไหนได้บ้างนะครับ ก็อยากให้ท่านลองเรียนรู้การใช้ AI ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมี AI อีกหลายตัวนะครับ ที่เป็นตัวเลือกให้เราสามารถในใช้งานอื่นๆ หรือช่วยลดการทำงานเราได้มากขึ้นนะครับ ตัว Perplexity เองนะครับ ก็ข้อดีอย่างที่ผมได้นำกล่าวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ เลือก ตัวข้อมูลนะครับ ได้ง่ายนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปถาม ให้เขาเจาะจงเลยว่าอยากจะหาอะไรนะครับ หรือแม้แต่ เราสามารถเลือก AI ใช้ตัวค่ายอื่นได้นะครับ การสร้างภาพหรือมีตัวอ้างอิง ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับ การ เชื่อถือการข้อมูลนะครับ หรือแหล่งอ้างอิงที่ถูกต้องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจในการใช้ AI ติดตามเรื่องเทคโนโลยี ก็อยากให้ติดตามผมนะครับ ดร.นำพลม่วงอวยพรนะครับ วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ อยากให้ท่านเรียนรู้นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งครับที่เราอยากจะถ่ายทอดให้ เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่เราต้องติดตามอยู่เสมอนะครับ อยากให้ท่านได้เรียนรู้ปรับตัว แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ รับรองนะครับผมมี AI หลายตัวมาให้เล่น แล้วก็ทดลองนะครับ ขอบคุณมากครับ